มดดำคุยกับเบส รักษ์วนีย์ สารภาพกับมดดำในวันที่เลิกตงตง ลั่นกูเตือนอะเชื่อบ้าง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวมากความสามารถทำเอาแฟนๆอดเป็นห่วงไม่ได้ ซึ่งทางด้านเบส รักษ์วนีย์ ยูทูบเบอร์ชื่อดังลูกสาวคนเก่งของสมรักษ์คำสิงห์หลายคนเป็นห่วงว่าความรักกับหนุ่มตงตงกฤษกรมีปัญหาหรือเปล่า เพราะก่อนหน้านี้ได้มีข่าวลือประเด็นเลิกราอยู่บ่อยครั้ง และถ้าหากเข้ามาส่องอินสตาแกรมของสาวเบสก็เป็นที่น่าตกใจพบว่าสาวเบสนั้นได้ unfollow แฟนหนุ่มตงตงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับรูปคู่ที่หายเกลี้ยง IG เช่นกัน ไม่นานมานี้พ่อสมรักคำสิงห์ได้ออกมาแฉเดือด หลังจากที่ลูกสาวประกาศโสดว่าฝ่ายชายเกาะลูกสาว และทั้งเรื่องผู้หญิง เผยว่าเรื่องผู้หญิงซ้ำซาก แล้วก็ความเกรงใจ ความเป็นลูกผู้ชาย มาอยู่บ้านเบส2 ปี ค่าน้ำค่าไฟหรือค่าอะไรไม่ออก คบผู้หญิงมันต้องมีความรับผิดชอบในเรื่องของค่าใช้จ่าย ผู้หญิงจะมีมากมีน้อย ต่อให้ผู้หญิงเขามีมากกว่า แต่ถ้าได้รับการดูแลจากผู้ชาย มันก็จะรู้สึกดี กินข้าวก็มีแต่เบสจ่าย ล่าสุดสาวเบสได้เปิดใจกับทางมดดำคชาภา ในรายการคุยแหลกแดกดึก ซึ่งก็มีการปล่อยคลิปตัวอย่างออกมาให้รับชมกันเป็นการเรียกน้ำย่อย ซึ่งในตัวอย่างทางด้านมดดำได้ถามเบสว่าเลิกกับตงตงนานหรือยัง ทางด้านสาวเบสก็ตอบกลับทันทีว่าไม่นานเพิ่งช่วงสงกรานต์นี้เอง อีกคำถามมดดำถามว่าพร้อมมีแฟนใหม่หรือยัง สาวเบสตอบว่าแม่ให้หนูพักก่อน จนมดดำแซวว่าเอาให้จริงนะ พักจริงๆนะ เตือนอะไรให้ฟังบ้าง นอกจากนี้มดดำยังแซวเบสอีกว่าเดี๋ยวจะหาแฟนใหม่ให้ พร้อมตะโกนถามผู้ชายคนหนึ่งไปว่าโสดหรือเปล่า มีแฟนหรือยัง ทำเอาสาวเบสบอกว่าขอพักก่อน งานนี้ดีเจมดดำเลยบอกว่าพักจริงๆนะ อย่าให้รู้ว่ามีแฟนใหม่นะ โสดไปนะ เตือนน่ะเชื่อบ้าง อย่างไรก็ตามต้องรอติดตามกันต่อไปว่าทางสาวเบสจะออกมาพูดเรื่องราวความรักครั้งนี้กันอย่างไร